ส่งงาน เอ สองห้าศูนย์ นะครับเดิมๆรถลูกค้าเป็นตัวน้ำเต้าไขเสียบสตาร์ทนะครับมาเปลี่ยนเป็นระบบปุ่ม push start นะครับอัปเดตเป็นรุ่นใหม่ๆเลยนะครับพร้อมกับได้รีโมทอีกสองตัวนะครับเป็นตัว Keyless Go Walk Away นะครับมีรีโมทก็ซ่อนเก็บดอกไว้ด้านในนะครับตัวนี้เมื่อรีโมทอยู่ในรถก็สามารถเหยียบเบรกกด push start อารมณ์ก็เหมือนตัวรุ่นใหม่เลย แล้วก็คันนี้ก็มาพร้อมติดตั้งเป็นตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับผมก็สามารถใช้ได้สองฟังก์ชันนะครับก็คือเป็นระบบ Android แล้วก็ระบบเดิมของตัวรถเขานะครับผมซึ่งสามารถเปลี่ยนโหมดได้ผ่านตัว iDrive นะครับแค่กดตัว back ค้างเอาไว้แค่นี้นะครับผมอันนี้หน้าเดิมๆของรถนะครับผมเมื่อระบบต้องการจะเปลี่ยนเป็นตัวระบบ Android ก็แค่กดตัว back ค้างเอาไว้แค่นี้นะครับ ระบบเขาก็จะมาเป็นตัวหน้า Android แล้วก็ใช้ตัว iDrive Control ได้เหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้ก็รองรับแอปพลิเคชันทุกอย่างนะครับเหมือนกับ Android ทั่วไปตัวนี้เป็น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับเป็นตัวจอ สิบสอง นิ้วท็อปๆเลยนะครับผม เอ สองห้าศูนย์ ตัวนี้แอร์ยังไม่เป็นดิจิตอลนะครับเรายังต้องเปิด manual จากที่นี้เมื่อเราเปิด manual ก็จะเป็นระบบตัว CAN bus เขาจะมาโชว์ที่หน้าจอเห็นไหมฮะ จะโชว์อุณหภูมิทั้งหมดโชว์พัดลมโชว์ status ทั้งหมดจะขึ้นเป็นระบบตัว CAN bus ระบบเดิมๆมันไม่มีดิจิตอลนะครับระบบทุกอย่างก็จะมาโชว์ที่หน้าจอนี่คือฟังก์ชันเสริมที่ได้เพิ่มหลังจากที่ติดจอไปนะครับก่อนหน้านี้เราจะมองไม่เห็น status พวกนี้เลยเราจะต้องมามอง ตรงที่ปุ่ม manual ด้านล่างเอาแล้วก็อุณหภูมิด้านล่างเอานะครับผมทำให้ได้ความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นสำหรับติดตั้ง Android นะครับ รองรับกล้องถอยหลังนะครับเป็นตัวกล้องถอยหลังเดิมๆ original ของเขา รีโมทเป็นระบบ Keyless Go Walk Away นะครับจะล็อกรถเองอัตโนมัติเมื่อเราเดินห่างจากตัวรถไปนะครับผมกรณีถ้าเราลืมล็อกรถก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ระบบเขาจะล็อกให้เองอัตโนมัติเดินห่างมาประมาณ สี่ถึงห้า เมตรประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะรถจะล็อกเองแล้วก็มีไฟกระพริบแบบนี้นะครับพร้อมกับรีโมทมีฟังก์ชันพิเศษสามารถสั่งสตาร์ทผ่านรีโมทได้ กดค้างไว้แค่นี้นะครับ กระจกจะกางขึ้นนะครับผม สั่งสตาร์ทได้สั่งดับได้นะครับเปิดแอร์ฉ่ำๆรอได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ